สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ได้รับพัสดุจาก
seiyashop.com ค่ะ
นี่นะคะ ส่งมาให้ Happy Channel อีกแล้ว
โอ
เฮ้ยก้ล่องนี้ดูหนักๆมากแต่กล่องก็เล็กนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า
อาจจะเป็นก้อนหิน พี่ฟิล์มมาลุ้นกันดีกว่าว่า seiyashop.com จะส่งอะไรมาให้เรารีวิว
เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งสองสาม
เป็นขวดขวด
พี่หนักใจแป๊บ
ฮะ
เดี๋ยวมาดูโน้ตกันเลยค่ะ Thumb Dippers ถอดออกมา สวมนิ้วโป้งแล้วจิ้ม dip แซ่บหลายนะขอบอก
โอ
โอ้จริงไหมเนี่ย
้ ขนลุกเลยอ่ะ
Thumb Dippers นะคะมันทั้งหมดสามรสค่ะ คือรสสตรอเบอรี่แอปเปิ้ล
แล้วก็รสโคลาค่ะ
นี่นะคะ ฟิล์มก็ขอกินเป็นแอปเปิ้ลค่ะ
น้องฟิล์มเลือกเป็นรสโคลา
น้องฟิวเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าที่เซย่าบอกว่าแซ่บมากนี่จะแซ่บขนาดไหน
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ชิมกันเลยดีกว่าน้องฟิว
ค่ะแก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 ะ
นี่มันนิ้วโป้งนี่
อันไหน
นี่มันเป็นทรงนิ้วโป้งจริงๆดูสิ
อุ้ยอุ้ย
ฟิล์มอยากจะบอกว่าเหมือนนิ้วโป้งเท้ามากเลย
โอ้หอม
อุ้ยเหมือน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  นิ้วโป้งเท้า ไม่เหมือนนิ้วโป้งมือเลยนะ แต่เขาบอกว่าให้สวมนิ้วโป้งนิ้ว นิ้วโป้งมือ สวมที่นิ้วโป้งนะคะ แล้วก็จุ่มแล้วก็กินได้เลย นี่ไง
อ๋อต้องสวมมือเข้าไป ใส่เข้าไปแล้ว ไม่ใช่
อย่างนี้หรือเปล่า นี่นิ้วโป้ง
ไม่ใช่พี่ฟีนี่ลองใส่นี่นิ้วโป้ง
พี่กำลังทำอยู่นี่ไง อุ้ยแต่ผงหกเต็มเลยอ่ะ
เอานิ้ว
นี่นะคะ จุ่มเรียบร้อยแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวให้น้องฟิวชิมก่อน
น้ำเปรี้ยวนะ อร่อยนะ
ชิมของพี่ดูดิ
ไม่เปรี้ยว
น่าไม่มันไม่แบบไอ้
พี่ฟิล์มเปรี้ยวเหรอ น้องฟิล์มไม่เปรี้ยวอ่ะ
จะเหมือนกำลังกินอะไรสักอย่างกินน้ำม่วงเท้าอ่ะ
อร่อยนะ กดไลค์เลย
กดไลค์อ่ะน้องฟิวลองชิมดีๆ ไม่อมไปเลยดิ อย่าเลียทำไมน้องฟิวไม่เปรี้ยวทำไมฟิล์มกินแล้วมันเปรี้ยว
กินเล็บตัวเอง
ๆฟิล์มกินแล้วขนลุกเลย
เหมือนกินเล็บเราดูนิ้ว ตัวตอนที่ยังไม่จิ้มนะคะก็เหมือนรสโค้กนะ
แต่ของพี่พอจิ้มปุ๊บมันจะเปรี้ยวๆแอปเปิลนะ
น้องฟิวไม่เปรี้ยวอ่ะ นี่รอยนี้ไม่เลียก็ได้ ก็ยังเปรี้ยวค่ะ
ฟิล์มเปรี้ยวไม่รู้เปรี้ยวอะไร ของฟิล์มนะคะ ถ้าไม่จิ้มก็จะเป็นแอปเปิลหวานๆนะ แต่พอจิ้มแล้วเปรี้ยวๆ
Thumb Dippers นะคะ พอกินแล้วก็แปลกๆดีนะคะ
เหมือนได้
กินนิ้วโป้ง
อมอะไรสักอย่างอมนิ้วโป้งหรือเปล่า ก็ถือว่าอร่อยมากเลยนะ พอจุ่มกับตัว dip นะคะ เป็นผงๆ
อร่อย อร่อยแซ่บเหมือนที่เซย่าชอบบอกเลยนะคะ
แซ่บหลาย Thumb Dippers นะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ฟิล์มฟิวกดไลค์เลย
นี่ไง กดไลค์
กดไลค์
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย